สวัสดีค่ะ วันนี้สำนักงานการต่างประเทศ กรุงเทพมหานครจะมาแนะนำเรื่องการถามทางและบอกทางเป็นภาษาอังกฤษ หรือ asking and giving directions ซึ่งการถามทางและการบอกทางเป็นสิ่งที่จำเป็นหากเรารู้ ก็จะสามารถตอบได้และสอบถามเป็นค่ะ โดยเฉพาะในเวลาที่เราเดินทางไปต่างประเทศ หรือมีชาวต่างชาติมาเที่ยวบ้านเราและสอบถามทางค่ะ เราก็จะสามารถเป็นเจ้าบ้านที่ดี และสามารถตอบโต้ได้ โดยไม่ต้องวิ่งหนีฝรั่งอีกต่อไปค่ะ วันนี้สำนักงานการต่างประเทศมี role play หรือบทบาทสมมุติเกี่ยวกับการถามทางและบอกทางเป็นภาษาอังกฤษให้ทุกคนได้ฝึกพูดกันนะคะ ไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
I think we are lost. We should ask someone to give us direction.
Yeah, why don't we ask the person over there? Excuse me, miss.
Oh, hi.
Hey, do you know where Din Daeng District Office is?
Mm, the the Din Daeng District Office? Uh, that's on the area of Mid Maitri Street. Or it's Phahon Yothin? Nah, I think it's in the middle of Mid Maitri between First and Second Avenue. Okay, from here, you walk across the street, uh, go three blocks, uh, no, five blocks, and then you turn right. Yes, right, to Mid Mai to Mid Maitri Soi three, and after that, you go more two blocks to Mid Maitri Soi two. No, yes, Soi two, and keep going straight ahead. Walk about sixty, fifty, thirty meters, and then you go right again. Walk two more blocks, and there you go. The office is on the, the left. No, on your right.
Okay. Five block away and then turn left.
Uh, do you want me to repeat? Uh, that's on the
Oh, uh, no, no, no. I think we are good now. Thank you so much.
My pleasure.
Bye bye.
Bye bye, thank you. So, do you remember what she just said?
To be honest, no.
You know what? I just realized that. Why don't we use Google Maps?
Oh, yeah. It said that the office is on the corner over there.
Oh, I see.
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ไม่ยากจนเกินไปใช่ไหมคะ โดยก่อนที่จะเริ่มถามทาง เราก็อาจจะพูดขึ้นต้นด้วยความสุภาพ เช่น Excuse me หรือ Pardon me เพื่อเป็นการเรียกให้บุคคลที่เราต้องการสอบถามทาง หันมาสนใจเราก่อนค่ะ หลังจากนั้นเราจึงพูดสอบถามเส้นทาง เช่น Excuse me, madam, how do I get to ตามด้วยชื่อสถานที่ที่ต้องการไป Excuse me, madam, could you please tell me where the Din Daeng District Office is? ขอประทานโทษค่ะ คุณผู้หญิงช่วยบอกทางไปสำนักงานเขตดินแดงให้ดิฉันให้หน่อยได้ไหมคะ หรือตัวอย่างถัดไปนะคะ Pardon me, could you please tell me where ตามด้วยชื่อสถานที่ที่ต้องการไป is. Pardon me, could you please tell me where the toilet is? ขอประทานโทษค่ะ ช่วยบอกทางไปห้องน้ำให้ดิฉันหน่อยได้ไหมคะ โดยทุกคนสามารถเซฟรูปอินโฟกราฟิกเกี่ยวกับ Asking and Giving Directions ที่สำนักงานการต่างประเทศได้ลงไว้ในไลน์ของสำนักงานการต่างประเทศ เพื่อเลือกใช้ประโยคที่ตัวเองจำได้ แล้วลองนำไปใช้ในสถานการณ์จริง เพื่อฝึกพูดอย่างมืออาชีพ โดยไม่ต้องอายใครได้เลยค่ะ สุดท้ายนี้ฝากทุกคนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องทางออนไลน์ต่างๆ ของสำนักงานการต่างประเทศ เพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ ที่จะนำมาฝากทุกคนกันนะคะ ส่วนครั้งถัดไปจะเป็นเรื่องอะไร อย่าลืมรอติดตามรับชมกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ